สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรมสื่อดอนเมืองและหนังสือพิมพ์เฟซไลน์นิวนำท่านผู้ชมไปที่สวนห้าสิบพรรษามหาจักรีสิรินธรถนนรามคำแหงสองเขตประเวศกรุงเทพมหานคร ไปชมบรรยากาศการแข่งขันดวลจุดโทษกทมฟุตซอลคัพชิงถ้วยเกียรติยศดรชัชชาติสิทธิพันธ์เมื่อวันเด็กที่ผ่านมา
ครับสวัสดีครับวันนี้รายการกทมฟุตซอลคลับนะฮะโดยท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ท่านมอบถ้วยใบนี้ให้กับทางรายการ ผมในฐานะฝ่ายจัดการแข่งขันที่ท่านผู้ว่าท่านได้มอบให้ จัดกีฬาต้านยาเสพติดรายการกทมฟุตซอลคลับครั้งที่หนึ่งนะท่านมอบถ้วยใบนี้วันที่เจ็ดกรกฎาคม
การแข่งขันดวลจุดโทษรายการกทมฟุตซอลคัพครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่สิบสี่มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันเด็กแห่งชาติที่ผ่านมาประชาชนจากเขตต่างๆในกรุงเทพมหานครจำนวน ยี่สิบ ทีม ยี่สิบ เขตเข้าร่วมดวลเพลงเกือกหาทีมมหาเฮงแม่นเป้าในครั้งนี้มีคุณประสิทธิ์อัคจันทร์ผู้ริเริ่มจัดตั้งโครงการกทมฟุตซอลคัพครั้งที่หนึ่งเป็นผู้ควบคุมดูแลการจัดการแข่งขันกล่าวกับผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์เฟซไลน์นิวว่า ความมุ่งหวังของตนเพื่อให้เยาวชนของชาติในชุมชนต่างๆในกรุงเทพมหานครได้มาร่วมสนุกกับกิจกรรมซึ่งเป็นวันของเด็กและโครงการนี้ตนก็มองว่าเยาวชนในชุมชนต่างๆได้แสดงความสามารถโดยแท้จริงและตนก็มองอีกว่ากิจกรรมดีๆโครงการดีๆแบบนี้เด็กๆเยาวชนใน ระดับรากหญ้าได้เข้าถึงอย่างแท้จริงเพราะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ต้องขอขอบคุณท่านดรชัชชาติสิทธิพันธ์ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญกับโครงการนี้ท่านได้สนับสนุนถ้วยรางวัลให้กับโครงการโดยมีคุณพิสมัยดวงตาประธานจัดการแข่งขันอาจารย์รณรงค์แสงมณีกรรมการจัดการแข่งขันครูลบพิเศษกรรมการจัดการแข่งขันและอาจารย์ประสิทธิ์อัคจันทร์ผู้ริเริ่มจัดตั้งโครงการกทมฟุตซอลคัพครั้งที่หนึ่งควบคุมเกมการแข่งขัน สำหรับกิจกรรมโครงการกทมฟุตซอลคัพครั้งที่หนึ่งทีมชนะเลิศได้แก่ทีมเขตวังทองหลาง ทีมรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเขตบางนา ทีมรองชนะเลิศอันดับสองเขตบางกอกใหญ่ และทีมรองชนะเลิศอันดับสามเขตประเวศต้องขอขอบคุณฝ่ายจัดการแข่งขันที่ให้เกียรติเชิญบรรณาธิการข่าวกีฬาหนังสือพิมพ์เฟซไลน์นิวร่วมเป็นคณะกรรมการจัดการแข่งขันกทมฟุตซอลคัพครั้งที่หนึ่งเมื่อวันเด็กแห่งชาติที่ผ่านมา